สวัสดีครับแฟนๆมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี กับผมนะครับเจมส์จัดให้วันนี้นะครับผม มีรถสวยๆ1คันนะค่ายยักษ์ใหญ่เช่นเคยนะครับภูมิใจนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นรุ่นอะไรนะครับเดี๋ยวพาท่านไปชมกันนะครับอ้อย ครับผมหลังจากที่พาชมรอบคันไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูทีละจุดทีละจุดนะครับว่าความเดิมความใหม่ของเจ้า TOYOTA REVO นะครับ Double Cab นะครับ 2.4 E Prerunner Plus นะครับเกียร์ออโต้ปี 2018 คันนี้นะครับว่าจะแจ่มจะเด่นขนาดไหน เดี๋ยวพาไปดูทีละอย่างนะครับเริ่มที่ห้องเครื่องก่อนนะครับ นี่ฮะ ต้องบอกว่าเปิดขึ้นมาผมก็จะตกใจนะครับท่านผู้ชมว้าวมากๆนะครับสุดๆจริงๆนะครับโอเคนะครับเครื่องยนต์นะครับขนาด 2.4 นะครับต้องบอกอย่างนี้เลยว่า 2.4 นี่เป็นอะไรที่ลูกค้า ส่วนใหญ่ยอด นิยมและฮิตมากๆนะครับ ขนาดแรงม้านะครับอยู่ที่150แรงม้านะครับท่านผู้ชมนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ4สูบ16 วาล์วแถวเรียงนะครับ โอเคดูฮะท่านผู้ชม ความเดิมของเจ้ารีโวนะครับตัวนี้เริ่มที่ฝากระโปรง ตัวนี้นะครับบ่งบอกว่าฝากระโปรงเดิมนะครับ มาจากโรงงานนะครับคำว่าโตโยต้านะครับ แล้วก็ตัวนี้ นะครับเจ้าของเดิมได้ทำการติดตั้งโช้คตัวนี้มาให้นะครับเวลาเปิดจะไม่ได้ค้ำนะครับ ตัวนี้นะครับก็ลงตัวโอเคน็อตตัวนี้ก็จะมีการขยับบ้างเพราะว่าอะไรเพราะน็อตตัวนี้นะครับติดตั้งค้ำโช้คตัวนี้มาก็จะมีการขันบ้างแต่ว่าไม่เคยทำสีนะครับ โอเคไล่ตะเข็บด้านข้างนะครับ ตะเข็บด้านข้างนะฮะเดิมนะครับซิลิโคนเวลาหยิงนุ่มๆนะครับสติ๊กเกอร์นะครับเดิมจากโรงงานมอก.ครบนะครับหาซื้อไม่ได้แน่นอนนะครับตัวนี้คานหน้านะฮะน็อตคานหน้าเนี่ยสังเกตนะฮะท่านผู้ชม LR นะครับทั้งสองฝั่งสีไม่เคยเพี้ยนนะครับมาจากโรงงานนะครับ ถ้าคันหน้ามันมีการเก็บสีมันจะมองแล้วมันสะดุดตาเอาง่ายๆนะครับสีมันจะไม่เหมือนตัวถังในห้องเครื่องนะครับจะเพี้ยนไปนะครับสีเม็ดอาร์คนะครับสีน้ำเงินสีเขียวสีม่วงอยู่ครบไม่มีรอยเยิ้มของน้ำมันเครื่องนะฮะตัวนี้ใหม่สุดๆนะครับ เพจนะฮะดูที่เพจตัวนี้เป็นปี 2018 นะครับซูมเข้าไปใกล้ๆครับ นะฮะเพจเดิมนะครับสวยนะครับไม่มีรอยแกะนะครับ ต้องบอกอย่างนี้เลยท่านผู้ชมนะครับ สวยสุดๆแจ่มสุดๆนะฮะตัวนี้ โอเค ด้านหน้านะครับ ดีไซน์และรูปหล่อไอ้รูปหล่อนะเขาเรียกว่าไอ้รูปหล่อนะครับกระจังหน้าแบบใหม่นะครับตัวนี้โครเมียมรมดำนะครับเป็นสีดำนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเล่นลูกเล่นด้วย สติกเกอร์สีแดงคาดนะครับมีสเกิร์ตหน้าติดตั้งให้มานะครับตัวนี้เป็นของ S Sport นะครับตัวนี้เห็นไหมฮะเขาติดตั้งมานะครับ โอเค ไฟหน้านะครับตัวนี้เจ้า 2.4e Prerunner Plus เนี่ยนะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มี Daytime Running Light นะครับตรงนี้ ลากยาวมานะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวจะเป็นหลอดไฮโดรเจนอยู่นะครับ มองเข้าไปข้างในนะครับดูมันเป็นเหมือนมิตินะท่านผู้ชมดูดีๆครับมันเหมือนมีมิติอยู่ข้างในนะครับตัวนี้เขาดีไซน์มาได้โดดเด่นทีเดียว นะครับ โอเคส่วนไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกก็จะ ครอบด้วยโคเล่นด้วยลายโครเมียมหน่อยรมดำหน่อยนะครับครอบ นะครับเวลามอง มันก็ดูหล่อขึ้น สุดๆนะครับตัวนี้ ส่วนที่เขาติดตั้งมาให้อีก อันนึงนะครับ Revo นะครับปี 2018 2.4e เนี่ยนะฮะตัวนี้มันจะไม่มีจมูกนะตัวนี้คือเจ้าของเดิมเขาติดตั้งมาให้นะครับติดตั้งมาให้มีจมูกมาให้นะครับ แล้วแต่นะครับตัวนี้ใครชอบไม่ชอบนะครับสไตล์แบบนี้แต่เจ้าของเดิมเขาติดตั้งมาให้ ถ้าคนไหนไม่ชอบก็สามารถเอาออกได้นะครับตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับแต่มองแล้วก็โดดเด่นนะฮะ ด้านข้างนะครับซุ้มล้อนะครับคิ้วล้อตรงนี้เขาก็ติดตั้งมาให้ใหม่ แต่งมาให้ใหม่นะครับมีไฟทับทิมนะครับสีขาวนะครับคิ้วล้อลากยาวไป ครับตัวนี้ โอเค ลายแม็กนะครับมี6ก้านนะครับ ซีรีส์ยาง นะครับ 265/65 R17 นะครับตัวนี้เป็นขอบ17นะครับ ยางนะครับเป็นยี่ห้อ Bridgestone ยางใหม่4เส้นเลยนะครับปี 2018 เลยนะครับยางใหม่เลยนะครับยางใหม่ ว้าวสุดๆนะครับ โอเค ทีนี้กระจกด้านข้างนะครับ กระจกด้านข้างเนี่ยเขาก็ทำการพ่นมาใหม่เจ้าของเดิมนะอันนี้ไม่ได้มาจากโรงงานนะครับไม่ได้ให้มา ทำการตกแต่งมาให้ด้วยนะครับสีดำแดงนะครับคาดไปมีไฟเลี้ยวนะครับ ตรงกระจกนะครับสามารถมองเห็นได้ง่ายเวลาเลี้ยวตอนคืนซ้ายขวานะครับแล้วก็กันศาสตร์นะครับติดตั้งมาให้เรียบร้อย โอเคมือจับนะครับโครเมียม นะครับมือจับแบบโครเมียมเลยนะตัวนี้นะฮะท่านผู้ชมดูดิตัวนี้เขาติดฟิล์มกันรอยมาให้ นะครับติดฟิล์มกันรอยเวลาเราเอามือเข้าไปเนี่ยเวลาเราจะเปิดประตูใช่ไหมมันจะมีเล็บนะครับตัวนี้เขาก็ติดตั้ง นี้มานะครบ บันไดข้างนะครับ มีมาให้ นะครับสีดำอันนี้แหละยาวมา ด้านหลังนะครับซุ้มล้อ ตัวนี้ก็มีไฟทับทิมมา เริ่มแต่ด้านหน้ามาถึงด้านหลังนะครับตัวนี้ สติ๊กเกอร์ Prerunner มาครบ เราเรียกว่าตัวสูงนะ Prerunner นะครับไฟท้ายเป็นแบบ ไฮโดรเจนนะครับ ไฮโดรเจน มีกันชนหลังนะครับมีกันชนหลัง โอเค ไฟเบรกนะครับไฟเบรกดวงที่3นะครับ แล้วก็มือจับนะครับเปิดฝาท้ายเนี่ยแบบโครเมียมแล้วก็ built-in ด้วยกล้องหลัง นะครับตัวนี้ เนี่ยฮะ มองแล้วโดดเด่นนะครับตัวนี้ที่เล่นรูปลายด้วยโครเมียม ถ้าเป็นรถพวกวีโก้แชมป์นะครับมันจะแยกกล้องมาต่างหากจะอยู่ประมาณนี้นะครับแต่เจ้ารีโวให้มาก็คือแบบ built-in อยู่ใน ชุดเดียวกันกับที่เปิดเลยนะครับ สัญลักษณ์ไฮลักนะครับตัวนี้เป็นตัว E นะครับรีโวมาให้ ตัวนี้โดดเด่นชัดเจนนะครับ ก็ ด้านหลังด้านข้างก็ไม่มีอะไร เหมือนรีโวทั่วไปนะครับแต่ที่เด่นเด่นสุดๆนะครับแต่ผมจะพาไปดูกันดูตรงนี้นะครับ คัสซีนะครับ คัสซีเดิมนะครับ สวยงามสุดๆนะครับ ที่ผมยังไม่พาดูคือตัวนี้ครับมาครับมาดูฮะ ใต้ท้องรถนี่แหละฮะ นี่เริ่มตั้งแต่ปลายท่อนะครับ ปลายท่ออะไรจะใหม่ขนาดนี้ครับท่านผู้ชมครับดูทีครับ โอ้โห ใสกริกนะครับยางอะไรนะครับยังไม่เคยถูกใช้งานนะครับยังใหม่กริกเลยนะฮะ ดูดิฮะ สีเขียวสีแดงนะครับนี่ที่ยังไม่เคยถูก ใช้งานยังไม่เคยตกพื้นเลยนะครับดูด้านล่างนะครับ เพลานะครับดูที่เพลา เห็นผมบอกว่ารถคันนี้นะครับยังไม่เคยลุยพูดอย่างนี้กันแล้วก็ว่ากันนะครับไม่ลุยน้ำลุยโคลนอะไรก็ แล้วแต่นะครับตัวนี้คือจอดเฉยๆนะครับจอดเฉยๆนะครับตัวนี้ ทนุถนอมมากเอาง่ายๆเลยนะครับท่านผู้ชม เจ้าของเดิมไม่ขี่เลยจอดเลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะพามาดูภายในตัวรถบ้างนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปในรถนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูตะเข็บรอบๆประตูแผงประตูนะครับบ่งบอกว่าความเดิมของเขา นะครับเริ่มตั้งแต่หัวน็อตข้างประตูเนี่ยนะครับ ไม่มีรอยประแจนะครับไม่เคยโดนขันเพราะง่ายว่าถ้ามีเกิดอุบัติเหตุด้านข้างแน่นอนแหละครับ มันจะ เก็บสีทำสีตรงแผงประตูแน่นอนใช่ไหมครับมันต้องถอดแผงประตูออกมานะครับ มันต้องมีรอยประแจขันแน่นอน แต่ตัวนี้ไม่มีรอยประแจ คือบอกว่า ไม่เคยอุบัติเหตุเลย ไม่มีเคยมีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ ตัวนี้เนาะสีเดิมน็อตเดิมนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ นี่ฮะ ผมจะให้ดูชัดๆเลยนะครับ ตะเข็บนะครับ รอยบุบๆนี้คือรอยปั๊มเม็ดอาร์คจากโรงงานนะครับ ให้เน้นเห็นไล่ดูช้าๆเลยนะฮะ เอาง่ายๆว่าถ้ารถมันมีอุบัติเหตุมา หรือมันตะแคงมาพลิกคว่ำมาเนี่ยนะครับ ถ้ามีการทำสีนะครับ ไอ้รอยพวกเนี้ยนะครับ มันจะมีรอยบิ่นรอยเบี้ยวนะครับ เก็บไม่เนียนหรอกครับท่านผู้ชมนะครับ แต่ตัวนี้คือมันเดิมจริง ๆ มองแล้ว ถ้ามันทำมามองแล้วมันจะเตะตาหรือสะดุดตาแน่นอนแหละครับ แต่ตัวนี้คือมันเนียบไปทั้งหมดเลยนะครับ คือความเดิมของเขามายังไงก็อย่างนั้นนะครับ ตัวนี้ โอเค นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในนะครับ ข้างในนะครับเริ่มที่แผงประตูก็จะหุ้มหนังมาให้นะฮะตัวนี้เจ้าของเดิมหุ้มมาใหม่นะครับ ไม่ใช่มาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้ เจ้าของเดิมหุ้มมาหนังนุ่มนะครับ ตัวนี้ สีเงินนะครับ แถบประตูมือจับโครเมียมนะครับ โอเคพับปิดกระจกได้นะครับ ตัวนี้ โอเค ขออนุญาตขึ้นนะครับ เริ่มที่พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นแบบหนังหุ้มนะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัย power นะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ พวงมาลัยมีปุ่มปรับเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ รับสายโทรศัพท์ได้นะครับ กดโหมดได้นะครับ ตัวนี้ นะฮะ ก็เล่นรูปลายด้วยเขาเรียกว่าอะไรสามแฉกนะครับ ตรงนี้ สีเงินนะครับตัวนี้ โอเค หน้าจอนะครับ เครื่องเล่นเสียง touch screen แบบ 7 นิ้วนะครับ ตัวนี้ นะฮะ ระบบเสียงโทรศัพท์ ก็จะ ลิงก์กับโทรศัพท์ได้นะครับ เสียบได้นะครับ ตัวนี้มี USB นะครับ นะ UAX นะครับ ตัวนี้มาให้ Power Outlet นะครับ 2 ที่เลยตอนนี้เพียงพอต่อการใช้งานมากๆนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ หัวเกียร์หุ้มด้วยหนังนะครับ ก็จะเล่นลูกลายไปตรงแป้นในเกียร์นะครับ ตัวนี้ก็มองแล้วก็โดดเด่นเลยทีเดียวครับ มี power mode นะครับ power mode นะฮะ power mode นี่ขี่ยังไงสมมติว่าขี่ออกนอกเมืองนะครับ 4 เลนอะไรประมาณนี้นะครับ ที่มันไม่มีรถ ก็กดตัวนี้ไป อัตราเร่งก็จะปื๊ดปาดปื๊ดปาดชุดชัดนะครับ ได้สั่งได้ดังใจนะครับแต่เป็น Eco Mode Eco Mode ก็จะช่วยให้ save พลังงาน save น้ำมันนิดนึงนะครับ อัตราการเร่งก็จะ drop ไปลงไปนะครับแต่ถ้าเปลี่ยนลงมาเป็น Power Mode อัตราการเร่งก็จะเปลี่ยนไปเป็นปื๊ดปัดนะครับตัวนี้โอเคนะครับไม่มีอะไรมากเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้6 speed นะครับตัวนี้ มีที่เท้าแขนมาให้ นะครับตัวนี้ เท้าแขนตัวนี้ไม่มีแอร์หลังนะครับตัวนี้ไม่มีแอร์หลังนะไม่มีตรงเขาเรียกว่าแอร์หัวเข่านะครับ โอเค โดยรวมๆก็ ไม่มีอะไรมากมายนะครับเจ้าริวส่วนที่มันเด็ดๆนะครับอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะครับเข็มไม้ นะฮะเข็มไม้เลขไม้ เดี๋ยวรอสักครู่ เลขไมล์นะฮะ 17,604 กิโลครับท่านผู้ชมนะฮะ ให้ดูดีๆนะฮะ นี่ครับ 17,604 กิโลครับเป็นอะไรที่ว้าวสุดๆนะครับท่านผู้ชมใหม่มากครับใหม่แบบ หมดคำจะพูดนะครับผมเป็นน้องป้ายแดงนะครับตัวนี้ใหม่กว่านี้ไม่มีนะรถมือสองนะครับมีคันเดียวในโลกนะครับที่สภาพแบบนี้ เอกลักษณ์แบบนี้เข็มไม้แบบนี้นะครับมีคันเดียวในโลกนะครับท่านผู้ชม ไม่บอกว่าโอ้โหหาน้อยกว่านี้หายากนะครับท่านผู้ชมนะครับรถมือสองนะครับอันนี้คือรถมือสองเน้นย้ำด้วยนะครับ คือสภาพเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกครับ สุดจริงๆนะครับตัวนี้บอกให้เลยนะไม่ผิดหวังนะครับท่านผู้ชมเป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงมานะครับเจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงนะครับทำไมเขาถึงขายล่ะครับมีหลายๆคนที่ถามมาทำไมรถใหม่น้อยขนาดนี้ปีใหม่อย่างเงี้ยทำไมเขาถึงขายนะครับมันมีปัจจัยหลายๆอย่างนะท่านผู้ชมอย่างเช่นมีเงินดาวอ่ะมันมีเงินดาวได้นะครับแต่เวลาผ่อนค่างวด ผ่อนได้ประมาณ 3-4 งวดประมาณนี้มันรู้สึกว่ามันช็อตแล้วมันไปไม่ไหว จำเป็นต้องขายออกนะครับขาดทุนนิดหน่อยไม่ว่ากันนะครับคือเขาผ่อนไม่ไหวจริงๆนะครับบางทีซื้อสดมาปุ๊บ เวลาอยู่ในช่วงที่มันคับขันต้องการใช้เงินก็เอามาขายมันก็จะเป็นแบบนี้ครับวัฏจักรนะครับ จะเป็นแบบนี้นะที่มาที่ไปนะครับแต่เดิมคือเจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงนะครับ ใช้งานมือเดียวออกห้างป้ายแดงไม่ 17,000อย่างที่เห็นนะครับตัวนี้เดิมเลยนะครับสามารถนำรถเนี่ยนะครับไปเช็คตรวจสอบที่ศูนย์โตโยต้าได้นะเราไม่มีการกอไม้แน่นอนนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับรีโวนะครับหน้าหล่อตัวเนี้ยไม่พลาดแน่นอนนะครับคันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะคันนี้นะครับบอกไว้เลยว่าไม่เกิน5วันนะครับที่ผมทำ YouTube มาเนี่ย อัดลงคลิปเนี่ยไม่เกิน5วันไปเร็วแน่นอนนะครับราคาป้ายแดงนะครับ ราวเกือบ 900,000 นะครับราคาป้ายแดงนะครับแต่ผมขายวันนี้นะครับฟังดีนี้นะท่านผู้ชมครับผมขายวันนี้แค่ราคา 739,000 บาทนะครับ 739,000 บาทนะครับอันนี้ไมล์ 17,000 นะครับท่านผู้ชมมือเดียวห้างป้ายแดงนะครับ โอเคนะ ฟรีดาวน์ให้เลยนะครับ คือเอาง่ายๆว่าฟรีดาวน์จัดเต็มฟรีดาวน์ให้เลยนะครับผ่อนยาวสุด 7 ปี 84 งวดนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79 นะครับ ตัวนี้เริ่มต้นที่ 4 ปีนะครับ ดอกเบี้ยนะครับ ซื้อแบบไม่ต้องค้ำก็ได้นะครับ ตัวนี้ นะครับ ฐานเงินเดือนนะครับไม่ถึง 2 เท่าก็ซื้อได้นะครับ ตัวนี้ ต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะครับ ต่างจังหวัดก็ซื้อได้ฝากเซ็นที่ต่างจังหวัดได้นะครับ บริการส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ โอเคนะครับ คันนี้ Revo นะครับ 2.4 E Prerunner นะครับพาร์ทนะครับเกียร์ออโต้ปี 2018 หน้าหล่อคันนี้นะครับ ไม่ 17,000นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับ ให้ผมอีกทีนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผู้ชมให้ดังมองหานะครับสำหรับช่วงนี้ครับปีใหม่แล้วนะครับ ขับรถนะครับ ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะครับ ใช้สตินะครับก่อนสตาร์ทนะครับ ขับรถทางไกลนะครับก็เช็คตรวจสอบ ก่อนเดินทาง เช็คตรวจสอบน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันหม้อน้ำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก่อนเดินทางนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมเจมส์จัดให้นะครับ มีรถสวยๆเพียงคันนี้นะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ อย่าพลาดนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ